ตำนานพระแก้วมรกต การค้นพบอันน่าอัศจรรย์ณเจดีย์เมืองเชียงราย ตำนานพระแก้วมรกตเป็นเรื่องราวที่มีการจารึกสืบต่อกันมาหลายฉบับ และเป็นตำนานที่เชื่อมโยงหลายอาณาจักรเข้าด้วยกัน แต่การค้นพบในเชียงรายเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้พระพุทธรูปองค์นี้กลับมาเป็นที่ประจักษ์อีกครั้ง ตามตำนานเล่าว่า พระแก้วมรกตซึ่งเชื่อว่าสร้างขึ้นในประเทศอินเดีย และผ่านการเดินทางอันยาวนานได้ถูกนำมาประดิษฐานอยู่ในดินแดนล้านนาเมื่อครั้งอดีต แต่เนื่องจากเหตุการณ์สงครามหรือภัยพิบัติใดๆ ทำให้พระพุทธรูปองค์นี้ถูกนำไปซ่อนไว้ในองค์พระเจดีย์ของวัดแห่งหนึ่งในเมืองเชียงราย เพื่อป้องกันการถูกโจรกรรม วัดแห่งนั้นเดิมมีชื่อว่าวัดป่ายะ หรือวัดป่าเหยี่ย เนื่องจากตั้งอยู่ในบริเวณป่าไผ่ ซึ่งก็คือที่ตั้งของวัดพระแก้ว จังหวัดเชียงรายในปัจจุบันในปีพ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ซึ่งตรงกับรัชสมัยของพญาแสนเมืองมา กษัตริย์แห่งเชียงใหม่ หรือล้านนาในอดีต ได้เกิดเหตุการณ์ปาฏิหาริย์ขึ้นที่วัดป่ายะ มีฟ้าผ่าลงมาอย่างรุนแรงที่องค์พระเจดีย์ที่ซ่อนพระแก้วมรกตไว้ แรงฟ้าผ่าทำให้องค์พระเจดีย์พังทลายลงมา หรือมีส่วนหนึ่งของเจดีย์แตกหักลงมา เมื่อชาวบ้านและพระสงฆ์ไปตรวจสอบซากเจดีย์ที่พังลงมาก็ได้พบกับพระพุทธรูปองค์หนึ่ง พระพุทธรูปองค์นั้นมีขนาดเล็ก มีลักษณะงดงาม แต่ถูกพอกด้วยปูน และลงรักปิดทองไว้โดยรอบ ทำให้ทุกคนคิดว่าเป็นพระพุทธรูปที่ทำจากปูนธรรมดา แต่ก็มีความสำคัญเพราะถูกพบในองค์เจดีย์ เมื่อพบพระพุทธรูปปูนปั้นองค์นี้แล้ว จึงมีการอัญเชิญไปประดิษฐานไว้ในวิหาร ต่อมาไม่นาน ปูนที่พอกองค์พระไว้ก็ได้กระเทาะออกบ้างว่าเป็นการกระเทาะออกเองตามกาลเวลา บางก็ว่ามีการขูดออกเพื่อทำความสะอาด ทันใดนั้นเองก็ได้ปรากฏพระพุทธรูปที่แกะสลักจากหยกสีเขียวมรกตที่งดงามเปล่งปลั่งออกมาให้ประจักษ์แก่สายตาชนทั้งปวง นี่คือการยืนยันว่าพระพุทธรูปองค์ที่ถูกฟ้าผ่าจนเปิดเผยออกมานี้ คือพระแก้วมรกตอันศักดิ์สิทธิ์ที่เล่าลือกันมา เมื่อข่าวการค้นพบพระแก้วมรกตแพร่สะพัดไปถึงพญาแสนเมืองมา กษัตริย์แห่งเชียงใหม่ พระองค์ก็มีพระราชประสงค์จะอัญเชิญพระแก้วไปประดิษฐานที่เชียงใหม่ อย่างไรก็ตาม ตำนานระบุว่า เมื่ออัญเชิญพระแก้วขึ้นประดิษฐานบนหลังช้างมงคลแล้ว ช้างกลับไม่ยอมเดินทางเข้าสู่เชียงใหม่ แต่เดินมุ่งหน้าไปยังเมืองลำปางแทน ตามตำนานช้างเผือกอัญเชิญพระธาตุของลำปาง ทำให้พระแก้วมรกตต้องประดิษฐานที่วัดพระธาตุลำปางหลวงเป็นเวลาถึง สามสิบสอง ปี ก่อนจะถูกอัญเชิญไปยังเชียงใหม่ และเดินทางไปยังอาณาจักรอื่นๆในเวลาต่อมา ดังนั้นวัดพระแก้วจังหวัดเชียงราย จึงได้รับการยกย่องว่าเป็นสถานที่ค้นพบพระแก้วมรกต และได้รับการเปลี่ยนชื่อจากวัดป่ายะ เป็นวัดพระแก้ว เพื่อเป็นอนุสรณ์ถึงเหตุการณ์ปาฏิหาริย์ครั้งนั้นครับ